Good morning, everyone. Today at ทอแสง การ์เด้น By อิ่มใจไทยฟู้ด Today is raining. สวัสดีครับทุกคน おはようございます。今雨が降っています。 ตอนนี้นะครับฝนก็ตกอยู่นะครับ ตอนเช้า เป็นเวลา 7 นาฬิกา 45 นาทีนะครับ สำหรับเช้าวันเสาร์นะครับ อากาศวันนี้ฝนตกแต่เช้าเลยครับ ชุ่มฉ่ำเลยนะครับ ฝนตกลงมา ท่ามกลางสายฝนก็ยังมีแสงแดดนะครับ ฝนตกลงมาก็ต้นมงต้นไม้ก็ได้รับฝนนี้ก็เขียวชอุ่มเลยครับ สวยเลยครับ มีแสงแดดแต่ก็มีสายฝนนะครับ เช้านี้ที่ทอแสงการ์เด้นนะครับ ของอิ่มใจไทยฟู้ดครับ ฝนตกลงมาแต่เช้าเลยครับ ท้องฟ้าวันนี้ก็ฝั่งด้านโน้นก็มีเมฆด้วยนะครับ ส่วนทางนี้ก็จะมีแสงแดดออก ฝนตกมาตอนเช้าก็ได้เหมือนได้รดน้ำต้นไม้ไปในตัวนะครับ อากาศเช้าๆวันนี้นะครับ ผักบุ้งก็กำลังสวยเลยนะครับ เติมปุ๋ยให้แล้วก็ฝนตกลงมานี่ โอ้ เขียวชอุ่มเลยครับ สะระแหน่ สะระแหน่ก็งามมากเลยครับ กลางสายฝนเลยนะครับวันนี้ บรรยากาศฝนตกแต่ไม่ค่อยมีลมนะครับ อากาศนิ่งๆ สายฝนโปรยๆ สังเกตจากอากาศลมไม่มีลมเลยครับ อากาศนิ่งมาก เก็บบรรยากาศเช้าๆ ท่ามกลางสายฝนมาฝากทุกคนนะครับ บรรยากาศเขียวชอุ่ม
This is Home 105.5.
เช้านี้ขอขอบพระคุณทุกคนนะครับที่ติดตามรับชม ไว้เจอกันในโอกาสต่อไปนะครับ Thank you so much and see you again นะครับ ありがとうございました。またよろしくお願いします。 ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรง มีความสุขนะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ 再见。